ใหม่ๆมาเนี่ยก็จะอาจจะใหญ่ไม่เท่าและก็อาจจะแคบอุ๊ย ขาดนะฮะ สวัสดีครับ TKGARDEN ครับผมวันนี้นะครับก็นะฮะเอาต้นไม้นะครับเรียกว่าเป็น Big 3 ของบ้านเนี่ยมา อัปเดตดีกว่าครับเพราะว่าทั้ง 3 ต้นเนี่ยก็คือเคยทำคลิปไปหมดแล้วนะครับก็ใครสนใจยังไงสามารถคลิกลิงก์ข้างบนได้เลยนะครับเวลาที่ผมพูดแต่ละต้นเนี่ยก็นะครับ3ต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับในบ้านผมถ้าไม่พูดถึงเจ้าแอนทูเรียมบิ๊กบิลกับเจ้าแอนทูเรียมหมาจูของผมนะแต่ว่าก็3ต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่ผมค่อนข้างรักอะเพราะว่ามันก็ สวยในแบบของมันนะครับก็อย่างที่เห็นเลยด้านหน้าก็คือจะเป็นเจ้าแอนทูเรียมรีเกลนะครับแต่ว่าเป็นฟอร์มแบบทั่วไปนะก็เท่าที่รู้ก็เรียกกันว่าฟอร์มอินโดนะแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเจ้าแอนทูเรียมคริสเตอรินัมนะครับซึ่งก็นะฮะใบก็ยาวถึงได้ถึง50เซนนะครับใบนี้ก็สวยดีนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่นะครับก็จะเป็นเจ้า แอนทูเรียมนะครับบาโลเวนัมนะครับผมก็คือหน้าวัวคอกระเช้านั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นตัวเลื้อยเนาะ ก็เดี๋ยวมาค่อยๆพูดกันทีละต้นละกันถือว่าเป็นอัปเดตนะครับเพราะว่า ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ขนาดนั้นนะครับมันเป็นต้นเก่าๆนะก็นะฮะต้นแรกนะครับเจ้าแอนทูเรียมรีเกลในส่วนของฟอร์มอินโดเนี่ยก็นะฮะผมก็ได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดใครเห็นช่วงแรกๆที่ตั้งแต่เปิดช่องเนี่ยมันก็น่าจะพอเห็นบ้างนะว่าเขาก็ต้นไม่ได้ใหญ่อลังการอะไรนะครับแต่ว่าณตอนนี้ก็นะฮะผมได้เปลี่ยนกระถางเป็นกระถางใหญ่นะครับแล้วก็ นะฮะเขาก็เพิ่งให้ใบผมใหม่เลยเปลี่ยนปุ๊บเขาก็ให้ใบใหม่นะครับซึ่งก็ดูแล้วน่าจะไม่ใหญ่กว่าเดิมเท่าไหร่นะครับอาจจะมีความแบบช็อกอยู่นิดนึงแต่ก็ถือว่าไม่ได้ไซส์ไม่ได้แย่กว่าเดิมก็ถือว่าน่าจะรออีกใบหนึ่งน่าจะได้ใหญ่กว่านี้นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งก็สวยมากนะครับผมสำหรับผมนะ ก็มี4ใบครับใบพวกใบใหญ่ๆหลังตรงด้านหลังเนี่ยมันก็เป็นใบที่อยู่มานานแล้วก็ถือว่าดีก็สวยทุกใบแหละครับแล้วก็ขยับมาทางด้านขวาของผมนะก็คือเจ้าแอนทูเรียมคริสเตอรินัมเนี่ยอันนี้ก็ได้มา ก่อนเจ้ารีเกลต้นนี้อีกนะแต่ว่าก็ได้มาในไซส์ที่ใหญ่แล้วนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับใบก็ยาวได้ถึง50เซนนะครับผมก็ถ้าถามว่าใช้เครื่องปลูกอะไรเจ้าต้นนี้ก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็ใส่หินภูเขาไฟแล้วก็เพอร์ไลท์นะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้สำหรับผมก็คือถ่านทุบนะครับก็คือแค่นี้เลยแต่ว่าใส่หินภูเขาไฟเยอะๆหน่อยครับมันจะได้แบบ มีอากาศอยู่ในดินเยอะๆนะฮะก็ทำให้ต้นไม้ก็สวยงามแบบนี้นะครับผมก็แล้วก็มีอย่าลืมใส่ปุ๋ยสักนิดหนึ่งนะครับก็ถือว่าดีเลยครับเพราะว่าโหดูดิก็ถือว่าผมก็ขุนมาได้ถึง50เซนก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยนะมันแต่ว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับพวก ความชื้นในอากาศด้วยเพราะว่าอย่างใบเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าออกเมื่อไหร่แต่น่าจะช่วงที่ฝนตกบ่อยๆก็จะได้ใหญ่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าพอใบใหม่ๆมาเนี่ยก็จะอาจจะใหญ่ไม่เท่าและก็อาจจะแคบ ขาดนะฮะแต่ว่าก็จะได้ประมาณเท่าเดิมครับก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหเป็นรูเลยแต่ไม่เป็นไรครับแล้วก็จะเห็นได้เลยว่ามีใบใหม่ตรงนู้นนะครับซึ่งก็สวยดีนะครับผมก็สวยดีก็ไม่รู้ว่าจะใหญ่ได้แค่ไหนนะคือพอดีไม่ค่อยอยากไปย้ายเขานะครับไหนๆว่าเผื่อเขาจะได้ใหญ่ๆยักษ์ๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่า position เขาดีนะคือใหญ่ได้เลยแบบไม่ชนใครนะครับก็แล้วก็ด้านหลังนะฮะก็คือจะเป็นเจ้าหน้าวัวคอกระเช้านะฮะก็ใหญ่ได้เท่านี้แล้วนะครับก็จริงๆก็ใหญ่ได้มากกว่านี้เยอะเลยแต่ว่าก็สำหรับผมแค่นี้ผมก็รู้สึกว่าโอเคแล้วอ่ะก็นะฮะตัวนี้เป็น epiphyte เนาะก็เลื้อยนะครับก็อย่าลืมมีเสาให้เขาด้วยเพราะว่าตัวนี้พอเลื้อยแล้วนะก็ถือว่าโตค่อนข้างไวนะครับถ้าเป็นในส่วนของตัวนี้ก็นะฮะจะใช้เป็นในส่วนของดิน TGS นะครับผสมกับเปลือกสนนะครับแล้วก็มีเลกาบอลแล้วก็มีเพอร์ไลท์นะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าผมใส่หินภูเขาไฟไหมนะรู้สึกจะใส่นะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยไม่ได้เยอะครับแล้วก็ วางไว้จุดที่มันค่อนข้างชื้นมันก็จะเร็วครับเพราะว่าเท่าที่ observe มาก็คือ หน้าวัวเนี่ยคือต่อให้เครื่องปลูกดีแค่ไหนนะผมว่าหลักๆนะต้องเป็นเรื่องความชื้นในอากาศนี่สำคัญสุดเพราะว่านะฮะพวกนี้เขาก็จะมีการกินชื้นในอากาศบ้างนะครับเพราะฉะนั้นคือต่อให้เครื่องปลูกดีแค่ไหนผมว่าเรื่อง environment เนี่ยก็ค่อนข้างแบบสำคัญกว่านะสำหรับผมอะคือมองว่าสิ่งแวดล้อมนี่สำคัญที่สุดสำหรับต้นไม้นะครับผมก็ ใครที่จะลองก็อย่าลืมไป research เรื่องของอุณหภูมิในส่วนหรืออุณหภูมิหรือความชื้นอะไรในส่วนของถิ่นกำเนิดเขาด้วยนะเราจะได้ขุนเขาไซส์ยักษ์ๆนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า3ต้นนี้ก็คือเอามาอัปเดตให้ฟังเฉยๆสั้นๆนะก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับก็พอดีผมหายไปเกือบ2อาทิตย์ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยพอดีว่าเปิดเทอมแล้วนะครับก็นั่นแหละแต่ก็พยายามทำครับไม่ได้ว่ายุ่งอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าก็นะฮะค่อยๆเดี๋ยวก็ค่อยๆทำกันไปนะครับก็ได้ต้นไม้ใหม่เข้ามาบ้างก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวนะครับเป็นในส่วนแบบนอกกระแสตามเดิมนะครับผมก็ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าเกิด ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับพอดีว่านะฮะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปแล้วครับผมสวัสดีครับ